สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ครับสำหรับ อี พี นี้รายการของเราจะย้อนกลับมาที่ Windows สิบเอ็ด ซึ่งเราใช้งานกันอยู่ Windows สิบเอ็ด ก็จะมีวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ bluetooth ที่คล้ายคลึงกันกับ Windows สิบ นะครับ สำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ bluetooth นะครับ ก็มีขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อนครับ คอนเซปต์ก็คือเราเปิดอุปกรณ์ bluetooth นะครับ กดจับคู่กันนะครับ ก็จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แต่ว่าวิธีการไปยังเมนูต่างๆ นั้นก็มีความหลากหลายครับ วันนี้รายการของเราก็มานำเสนอวิธีหนึ่งนะครับ โดยการเข้าไปที่ Setting นะครับ ขั้นแรกนะครับ ผมจะกด Windows I นะครับ เข้าไปที่ Setting
Settings. Settings window, search box, find a setting, edit blank.
ครับ ก็จะขึ้น Search Box ขึ้นมาให้เราแท็บครั้งหนึ่งนะครับ
Home.
หนึ่งสิบสอง
Of. Level.
ตรงนี้ก็จะมีเมนูทั้งหมด สิบสอง ประเภทนะครับ เขาก็จะจัดเป็น แคตตากรี ต่างๆนะครับ ซึ่งในที่นี้ให้เราเลื่อนลูกศรมาครับ ลูกศรล่างนะครับ
System not select. Bluetooth and devices not selected.
สามสิบสองหนึ่ง
Of. Level.
ให้เราเลื่อนมาที่ Bluetooth and Device นะครับ หรือ Bluetooth และอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็กด Enter เลยนะครับ
Bluetooth and devices selected.
พอเรากด Enter ก็จะเป็นการ Selected นะครับ ให้เราแท็บมาครับ
Bluetooth and devices button.
หนึ่งหนึ่ง
Of. Add device button.
ให้เราแท็บมาที่ Add Device นะครับ หรือเพิ่มอุปกรณ์ครับ
Add a device window. Windows Shell Experience. Bluetooth button focused on.
หลังจากนั้นให้เรากดที่ Bluetooth Button นะครับ
Wireless display.
แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเราจะเพิ่มหน้าจอนะครับ เช่นหน้าจอที่เป็น Wireless นะครับ ก็ให้แท็บมาอีกประเภทหนึ่งนะครับ
Everything else button X.
หรือว่า Everything else นะครับ ก็คืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็มาอีกหมวดหนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น
Cancel Bluetooth button audio device.
Bluetooth Button นะครับ ก็คือพวก Audio Device หรือ Keyboard Bluetooth นี้นะครับ ก็กด Enter เลยครับ
Choose the kind of device you want to add. Cancel button.
เขาก็จะให้รอสักครู่ครับ ให้เลือกอุปกรณ์ ผมก็จะหยิบหูฟัง Bluetooth ออกมาจากเคสนะครับ เป็นหูฟัง Xiaomi นะครับ Redmi Buds สี่ นะครับ ที่นำมาทดลองกันในครั้งนี้นะครับ ผมก็ใส่หูฟังหูหนึ่งครับ ที่ด้านขวานะครับ หูฟังก็ออนไลน์เรียบร้อย
List J P S C
ศูนย์ศูนย์
T G
หนึ่งร้อย
Bluetooth keyboard Jim Audio and Redmi J P S Redmi Buds
สี่
Active category communication.
ครับ ผมก็เลื่อนลูกศรหา Redmi Buds สี่ นะครับ ซึ่งเป็นชื่ออุปกรณ์นะครับ ก็คือเราแท็บมาที่ list นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลูกศรหาเลยนะครับ จำนวนบลูทูธต่างๆ ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ เป็น list นะครับ เราก็ enter ครับ
Selected Redmi Buds
สี่
Active category communication.
ครับ หลังจากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ครับ ผมก็ได้ยินเสียงการเชื่อมต่อในหูเรียบร้อยนะครับ ไม่แน่ใจว่าการ Record จะเข้าหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็กด Done Button นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ bluetooth ได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ
ยี่สิบสอง
ครับ
Of
ยี่สิบเจ็ด
สำหรับท่าน
WinCam.
ยี่สิบสอง
ใดที่
Of.
ยี่สิบ
ดูแล้วอาจจะเร็วไปนะครับ ก็อาจจะกรอวิดีโอย้อนกลับค่อยๆลองทำดูทีละขั้นตอนนะครับ นี่ก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธแบบง่ายใน Windows สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงปลายปีนี้ที่รายการของเราที่รายการของเรานำมาเชื่อมต่อให้คุณผู้ชมได้ดูครับว่ามีวิธีการอย่างไรแล้วง่ายอย่างนี้นี่เองนะครับ ครับพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ